ดวงและนิสัยคนเกิดวันศุกร์แบบละเอียด วิเคราะห์ตามโหราศาสตร์ไทย พลังดาวศุกร์และจิตวิทยาบุคลิกภาพ ไม่มีภาพไม่มีสัญลักษณ์ ใช้คำอธิบายล้วนๆ พลังพื้นดวงของคนเกิดวันศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรัก ความงาม ความอ่อนโยน ความสุข ความสัมพันธ์ ศิลปะ ความสุนทรี คนเกิดวันศุกร์มักมีบุคลิก อบอุ่น อ่อนหวาน เข้าถึงง่าย คุยสบาย นิสัยลึกระดับตัวตนหรือ inner personality 1. ใจดี อ่อนโยน น่ารักโดยธรรมชาติ คนวันศุกร์ไม่ชอบความขัดแย้ง ชอบความสงบ สบาย และความสุขรอบตัว 2. เสน่ห์แรงแบบนุ่มนวล ไม่ต้องแต่งมากก็มีคนมอง เวลายิ้มจะทำให้คนรู้สึกอบอุ่น 3. เรียบร้อยแต่มีความน่ารักซ่อนอยู่ บางคนดูนิ่ง ๆ แต่จริง ๆ ขี้เล่น ชอบแสดงตัวตนกับคนที่ไว้ใจเท่านั้น 4. อ่อนไหวต่อคำพูดและอารมณ์ คิดมากง่าย น้อยใจง่าย แต่ไม่ค่อยพูด เพราะกลัวทำให้คนอื่นเสียใจ 5. รสนิยมดี รักศิลปะ ความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นของใช้ เสื้อผ้า บ้าน หรือการจัดวาง คนวันศุกร์จะเลือกของอย่างมีความรู้สึกและความสุนทรี 6. เก็บความรู้สึกเก่ง แม้จะเจ็บหรือผิดหวัง แต่จะทำเหมือนไม่เป็นอะไร เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาเห็นช่วงอ่อนแอ 7. ไม่ชอบการบังคับ คนวันศุกร์ต้องการความรักที่อิสระ ถ้าถูกควบคุมหรือโดนสั่งมากไป จะค่อยๆห่างออกไปเอง ความรักของคนเกิดวันศุกร์ ลักษณะความรัก โรแมนติก อ่อนหวาน นุ่มนวล ใส่ใจ เวลารักใครคือทุ่มเท ดูแล แบ่งปันทุกสิ่งให้ ข้อดีในความรัก ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว ขี้อ้อน น่ารัก เป็นคู่ชีวิตที่อบอุ่นและเข้าใจคนอื่นเสมอ ชอบทำให้คู่สบายใจ ไม่ชอบทะเลาะ ข้อควรระวัง น้อยใจง่าย คิดมากในเรื่องเล็กๆ ไม่ค่อยพูดตรงๆว่าต้องการอะไร ให้ใจมากเกินไปจนโดนเอาเปรียบได้ เนื้อคู่ของคนวันศุกร์ เป็นคนอบอุ่น มั่นคง มีความรับผิดชอบ คอยปกป้องและดูแลคุณ ต้องเป็นคนที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยทางใจ การงานของคนเกิดวันศุกร์ จุดเด่น ทำงานละเอียด สวยงาม มีสไตล์ เก่งงานครีเอทีฟและงานบริการ เป็นคนทำงานแบบมีความสุขในงาน สไตล์การทำงาน ชอบงานสบายๆ บรรยากาศดี ถ้าโดนกดดันมากจะหมดไฟ แต่ถ้าเป็นงานที่ชอบจะทำออกมาได้ยอดเยี่ยมกว่าคนอื่น งานที่เหมาะที่สุด
เกี่ยวกับความงาม ศิลปะ มิวสิก แฟชั่น งานขาย งานบริการ งานประชาสัมพันธ์ ธุรกิจออนไลน์ ร้านอาหาร คาเฟ่ ขนม งานโซเชียลมีเดีย อินฟลูเอนเซอร์ การเงินของคนเกิดวันศุกร์ จุดเด่น หาเงินเก่งเพราะมีเสน่ห์และความสามารถด้านการนำเสนอ ใช้เงินกับของดีของสวยงาม จุดควรระวัง ใช้เงินเพลินโดยไม่รู้ตัว ถ้าเครียดจะใช้เงินระบายอารมณ์ วิธีเสริมการเงิน เก็บเงินแบบแยกบัญชี ลงทุนในสิ่งที่ชอบ เช่น ความสวยงาม ความรู้ อาชีพเสริม สุขภาพที่ต้องระวัง ฮอร์โมน ผิวแพ้ง่าย ระบบน้ำในร่างกาย ระบบขับถ่าย อารมณ์แปรปรวน ภาพรวมดวงชีวิต ดวงวันศุกร์เป็นดวง รุ่งจากความสวยงามและความสามารถเฉพาะตัว ชีวิตอาจเจอรักที่ผิดหวังบ้างช่วงวัยรุ่น แต่พออายุ 27-35 ขึ้นไป จะเริ่มลงตัวและมั่นคงทั้งด้านงานและความรัก เป็นดวงแบบยิ่งแก่ยิ่งมั่นคง ยิ่งโตยิ่งน่ารัก ยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งฉลาดขึ้นมาก ของเสริมดวงคนเกิดวันศุกร์ สีดีคือชมพู ฟ้า ขาว น้ำตาลอ่อน อัญมณีเสริมดวง ได้แก่โรสควอตซ์ หยก ฟลูออไรต์ การทำบุญเสริมเช่น บริจาคกับเด็ก สตรี และทานอาหาร เลขนำโชคคือ 6 9 5